สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ UPDATE NBA นะครับตรงนี้ผมต้องขอแจ้งท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยผมอาจจะทำคลิปเล่าข่าว NBA น้อยลงนะครับคือไม่ใช่ว่าผมขี้เกียจหรือว่าอะไรนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยเหมือนกับคลิปของผมเนี่ยมันจะมีคุณภาพต่ำลงครับก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะใส่รายละเอียดให้มากขึ้นกว่านี้แล้วก็อาจจะไม่ได้อัปเดตแบบเรียลไทม์มากนักซึ่งแต่ว่าใครอยากอัปเดตแบบเรียลไทม์นะฮะแนะนำให้ไปดูช่องอื่นเหมือนเดิมนะจ๊ะ ข่าวแรกที่เราจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือเรื่องของการตกรอบของนิวยอร์กนิกส์ที่มีผลมาจากเด็กทรงผมสุดกวนชวนให้หน้าเตะปากอย่างเทรยังนั่นเองครับ แม้จริงๆในคลิปนี้เนี่ยผมจะมีโปรโมทขายปอเปี๊ยะนะแต่ว่าอดใจไม่ไหวเลยเมื่อกี้แอบไปกินก่อนย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายคนพอจะทราบกันดีนะฮะว่าเทรยังกับนิวยอร์กนิกส์เนี่ยเขาไม่ค่อยถูกคอกันเท่าไหร่เทรยังเนี่ยคือหนึ่งในผู้เล่นที่บอกว่ากวนตีนกวนตีนแฟนนิวยอร์กมากเลยคือนอกจากจะกวนตีนแล้วเนี่ยยังสามารถโชว์ฟอร์มได้ถึง 29.2 แต้มแล้วก็ 9.8 แอสซิสต์ต่อเกมไม่ใช่ในฤดูกาลนะในซีรีส์นะครับที่แอตแลนตาฮอคเจอกับนิวยอร์กนิกส์ในเพลย์ออฟปีที่แล้วก็เลยทำให้ในปีนี้เนี่ยแฟนนิวยอร์กนิกส์ก็ยังรู้สึกเคืองใจกับเทรยังอยู่ครับเวลาที่เทรยังลงมาในสนามทีไรเนี่ยก็จะมีการตะโกนว่า
Fuck you เทยัง fuck you เทยังว่าคนอย่างแกน่ะไม่มีทางได้ดีไปกว่าทีมฉันหรอก
เป็นไงดีดอกเกมล่าสุดที่เจอกันเทรยังกดไป 45 แต้มใส่หน้าไปดิแต่อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะหมอสุนีเป็นแฟนทีมนิวยอร์กนิกส์เหรอเมื่อกี้เชียร์ได้เหมือนกันนะ
นิวยอร์ก fuck you เทยัง fuck you เทยัง yo yo yo
แต่ความเจ็บปวดที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าในเกมนั้นเนี่ยในช่วงที่นิวยอร์กนิกส์กำลังไล่ไล่ไล่ตามทันขึ้นมาเหลืออีกแค่ 6 แต้มมีเวลาอีกประมาณนาทีกว่าพวกเราตามทันอย่างแน่นอนแต่เทรยังนี่ก็สกัดดาวรุ่ง crossover เทน่าจอร์จกิฟสันล้มลงไปแล้วก็ปล่อยบอลยุงซึบ
Finishes the Knicks here down the stretch. Here's Young, sizes up Gibson, around him, shoots, and hits.
ยิงเสร็จตรงนั้นไม่พอ พอวิ่งกลับมาใช่ไหมครับก็เดินไปหาแฟนนิวยอร์กนิกส์ครับแล้วก็ทำมือเป็นตัว L แบบนี้ครับบอกว่าคือตัว L เนี่ยมันก็คือตัวย่อของคำว่า loss นั่นเองครับก็คือว่าเป็นตัวย่อของคำว่าแพ้ครับก็เลยไปหาแฟนนิวยอร์กนิกส์ก็บอกว่านายถือตัว L ให้ฉันหน่อยนะ ประมาณว่ามึงแพ้อย่างแน่นอนถือไปเถอะเอากลับบ้านไปอีดอก ท่านผู้ชมได้ยินเหมือนที่ผมได้ยินไหมฮะฟังดีๆนะตรงคำว่าอ้าวชีตเมื่อกี้เสียงหมอสุนิน ถือเป็นการยามเกียรติกันชัดๆแต่ว่านิวยอร์กนิกส์ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าหลังจากนั้นอีกประมาณ 2 อาทิตย์ครับในตอนนี้ก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่านิวยอร์กนิกส์เนี่ยได้ตกรอบไม่มีสิทธิ์ได้เข้าเพลย์ออฟแน่ๆอยู่แล้วครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าแอตแลนตาฮอคส์สามารถเอาชนะคลีฟแลนด์คาวาเลียได้แล้วทำให้แบบว่าผลสกอร์เนี่ยมันห่างจนนิวยอร์กนิกส์ตามไม่ทันก็เลยเชื่อว่าทำให้หลายต่อหลายคนเนี่ยคิดว่าแฟนๆนิวยอร์กนิกส์เนี่ยคงจะเกลียดเทยังมากแล้วถูกไหมฮะก็ถือว่าเป็น villain นะแบบว่าเป็นตัวร้ายของเมืองเลยเดียวบักหานี่มาทีไรเนี่ยเราต้องขับไล่มันแต่ท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเมืองนิวยอร์กก็ได้มีการรับสมัครเลือกตั้งนะเปิดโหวตกันว่าใครเนี่ยจะได้เป็นนายกเทศมนตรีของเมืองนิวยอร์กมันเสือกมีคนอุตริครับไปโหวตให้เทรยังเนี่ยมาเป็นด้วยนะครับคือได้1โหวตเข้าใจว่าเป็นการโหวตเพื่อกวนตีนอะไรแบบนี้นั่นเองครับแต่ว่านอกจากนี้เนี่ยผู้เล่นคนอื่นก็ยังมีได้อยู่บ้างนะมีคนโหวตให้จูเลียสแรนดอลเนี่ยเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองนิวยอร์กเนี่ยถึง6คนนะครับให้อาเจบาเรต3คนให้โค้ชทอมทิบโด3คนให้เควินดูรัน1คนให้เจมส์ฮาร์เดน1คนแล้วก็ ให้ไคลี่เออร์วิงหนึ่งคนครับ แต่น่าเสียดายแทนเมืองนิวยอร์กเนาะไม่มีใครโหวตให้ลุงตู่เลยเนี่ยไม่รู้จักไงมีตาหามีแววไม่บุญไม่ถึง มีหน้าเมืองถึงไม่เจริญ และนอกจากนี้นะครับเทรยังเนี่ยยังออกมาพูดหลังจากที่ชนะนิวยอร์กนิกส์ในครั้งล่าสุดในเกมล่าสุดที่กดไป 45 แต้มนะว่าทำไมในรอบนี้เนี่ยไม่เห็นเสียงดังเหมือนเดิมเลยล่ะฮะ ก็คือทำไมไม่เห็นตะโกนว่า fuck you fuck you เทยัง yo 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 แบบหมอสุนินอีก แต่นี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยทางด้านแอตแลนตาฮอคส์เนี่ยผลงานฟอร์มดีขึ้นมาจริงๆ เพราะว่า 5 เกมล่าสุดที่พวกเขาเล่นนะครับพวกเขาชนะหมดเลยครับ แล้วก็ในวันนี้ล่าสุดอีกเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าเควินดูแรนต์เนี่ยจะสามารถทำได้ถึง 55 แต้มเป็น career high ของตัวเอง แต่ว่าก็โดนแอตแลนตาฮอคส์ตบอยู่ดี อันนี้จริงๆเขาก็มีการวิเคราะห์กันมานะครับว่าการที่นิวยอร์กนิกส์ไม่เข้าเพลย์ออฟในปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นผลเสียของเทรยังเหมือนกันนะ เพราะว่าการที่เทรยังรับบทเป็นผู้ร้ายของเมืองนิวยอร์กนิกส์มันเป็นการส่งเสริมเส้นทางอาชีพให้เทรยังด้วยเหมือนกัน ก็คือว่าอยู่ในฐานะของตัวผู้ร้ายของนิวยอร์กใช่ไหมเวลาทำอะไรเวลาจะพูดอะไรเวลาแข่งกับนิวยอร์กเนี่ยสื่อเขาก็มาจับตามอง แต่พอนิวยอร์กนิกส์ตกไปแบบนี้แหละมันก็เลยอาจจะทำให้แอตแลนตาฮอคส์เนี่ยแบบโอเคเข้ารอบก็จริงแต่ว่าแบบไม่ค่อยมีคนสนใจสักเท่าไหร่นะเหมือนทีมมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟอะเห็นไหมผลงานเริ่มดีแต่ก็แล้วไง กูไม่ดูมึงเหมือนเดิม มาต่อที่เรื่องของเคลย์ทอมสันกันเลยดีกว่านะครับที่ในวันนี้แกโชว์ฟอร์มโหดนักกดไป 36 คะแนน แล้วพาทีมโกลเด้นสเตทวอริเออร์เนี่ยพลิกกลับมาชนะทีมยูทาห์แจ๊สได้หลังจากที่ตามหลังอยู่ถึง 21 คะแนน ซึ่งตรงนี้นะครับทางด้านของโค้ชสตีฟเคอร์เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกดีใจดีใจนะครับที่เคลย์ทอมสันเนี่ยได้สิ่งที่ตัวเองต้องการสักที คือตรงนี้เนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เคลย์ทอมสันเนี่ยแกก็พักไป 2 ฤดูกาลติดเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ACL เอ็นไขว้หน้าขาดหรือว่าเอ็นร้อยหวายขาดนู่นนี่นั่นโอ้ยแต่เคลย์ทอมสันเนี่ยอยากกลับลงมาเล่นมากๆ เราจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เขายังอยู่ข้างสนามเนี่ยเขาก็จะร้องไห้เลยแม่กูอยากเล่นบาสแม่กูไม่เล่นแม่กูบอกให้กินข้าวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเล่นบาสแต่พอกูกินข้าวเสร็จแล้วแม่กูบอกว่าอย่าเพิ่งไปเล่นไก่ที่กินไปมันยังไม่ย่อยกูต้องรออีกประมาณชั่วโมงนึงพอกูรอ1 ชั่วโมงเสร็จปุ๊บไอสัตว์เพื่อนเลิกเล่นกันหมดแล้ว นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับก็เลยทำให้เคลย์ทอมสันในฤดูกาลนี้เนี่ยพออาการดีขึ้นมาพอสมควรพอที่จะเล่นได้ ก็เลือกที่จะลงมาเล่นในสนามเลยแล้วแต่ว่าจริง ๆ แล้วนะครับตัวสตีฟเคอร์บอกว่าอาการของเคลย์ทอมสันเนี่ยมันยังไม่ได้100%ขนาดนั้น คือจริง ๆ ทีมอยากให้พักต่อ แต่ว่าเคลย์ทอมสันเนี่ยเขาใช้คำว่า forcing ก็คือว่าพยายามดื้อดึงดึงดันที่จะลงมาเล่นในสนามให้ได้ครับ ซึ่งตรงทางทีมก็บอกว่า มันก็เสี่ยงอยู่นะ แต่ว่าก็เข้าใจแหละเข้าใจหัวอกหัวใจของคนที่มันอยากเล่นบาสเนาะโอเค กินไก่เสร็จแล้วจะมีไม่พอไก่แล้วเนี่ย นั่นแหละครับทางทีมเนี่ยก็เลยอนุญาตให้กลับมาลงมาเล่นได้ แต่ว่าก็ยังคงจำกัดเวลาอยู่ แต่ทีนี้ครับเหมือนฟ้าประทานนะจำได้ไหมในเกมแรกที่เคลย์ทอมสันลงมาเนี่ยโชว์ฟอร์มเถื่อนข้ามไป dunk ยิง 3 แต้มโอ้ยหลายคนก็บอกบาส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  Splash Brother is back แต่พอหลังจากนั้นครับ ฟอร์มของเคลย์ทอมสันก็ค่อนข้างที่จะเหวี่ยงนะ บางทีก็ทำได้แค่ 7 แต้มยิงไม่ค่อยลงเปอร์เซ็นต์field goal ต่ำบ้าง แต่บางเกมก็แอบมีเล่นดีนะ เจอเลเกอร์ทำไป 3-3 แต้ม เจอเลเกอร์ใครทำแต้มน้อยบ้างวะ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ฟอร์มความเหวี่ยงของเคลย์ทอมสันเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอาการบาดเจ็บที่มันยังไม่สมบูรณ์ มันก็เลยไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้สตีฟเคอร์ก็บอกว่า คอยก็เมื่อยสิเว้าแล้วเขาไม่อยากเว้าหลายให้มันเล่นมันเล่นไปโลดแต่มือนี่มันเล่นดีได้อะสตีฟเคอร์ก็เลยบอกว่าดีใจกับบักลาเคลเหลือเกิน แต่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับมันยังมีเรื่องของเบื้องหลังรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอยู่ครับเพราะเกมก่อนหน้าที่จะเจอกับยูทาห์แจ๊สเนี่ยพวกเขาไปเจอกับฟีนิกซ์ซันส์ครับแล้วทีนี้เนี่ยเคลย์ทอมสันเนี่ย เล่นไม่ดีเหมือนมีผีมากวนตอนนอนแบบเพลงของดาจิม704เนี่ยครับท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้ครับโกลเด้นสเตทวอริเออร์แพ้ฟีนิกซ์ซันไป 107-103 แล้วเคลย์ทอมสันครับยิงทั้งหมด 23 ครั้งลงแค่ 5 ลูก ยิง 3 แต้ม 10 ครั้งลงลูกเดียวเปอร์เซ็นต์ field goal 10% oh my god มี 13 คะแนน แล้วทีนี้เคลย์ทอมสันเนี่ยก็เหมือนโทษตัวเองครับว่าเป็นคนที่ทำให้ทีมแพ้ถ้าหากว่าเขายิงแม่นกว่านี้ประมาณสัก 10% 20% แล้วก็ทีมจะต้องชนะอย่างแน่นอน เคลย์ทอมสันเกิดอาการเครียดครับแล้วพอมันเครียดแบบนี้เนี่ยทีมมันก็เครียดไปด้วยไงเธอเนี่ยก็ต้องเดินไปตบไหล่เราเอ้ยไอ้หนูอย่าไปรีบร้อนให้มันมากนักความแข็งแกร่งที่แท้จริงนั่นไม่ใช่เป็นการฝืน แต่ว่าเป็นการทำจิตใจให้สงบหากเราสามารถเอาชนะใจตัวเองได้แล้วก็ไม่ว่าใครก็สามารถเอาชนะได้หมด เอาเป็นว่าสตีฟเคอร์เนี่ยต้องไปบอกให้เคลย์ทอมสันเนี่ยเหมือนว่าต้องใจเย็นลงกว่านี้ครับให้พยายามแบบว่าไม่กดดันตัวเองมากเกินไปไม่แบบอย่ารีบเกินเพราะว่าเคลย์ทอมสันเนี่ยคือก่อนหน้าที่เขาจะเจ็บเนี่ยเขาเคยโชว์ฟอร์มได้ดีมาก่อนใช่ไหมแล้วพอมาในฤดูกาลนี้เนี่ยพอหลังจากเจ็บมาเนี่ยมันเล่นขึ้นขึ้นลงลงเล่นไม่ได้ดั่งใจสักทีครับมันก็เลยยิ่งทำให้แบบข้างในมันร้อนรุ่มนะใจอ่ะไม่เชื่อไปถามพวกคุณลุงแก่ๆที่แบบอายุเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับแบบว่าลุงลุงแต่ก่อนลุงเล่นบาสเก่งไหมหลายคนเชื่อว่า 90% เนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้แต่ก่อนลุงเล่นเก่งมากเลยแต่ว่าช่วงนี้ลุงเจ็บขาเฉยลุงแก่แล้วลุงเล่นไม่ได้เหมือนเดิมแล้วทีนี้ลุงก็เลยไปหงุดหงิดหงุดหงิดแล้วไปสอกใส่ปากเด็กอ๋อซึ่งหลังจากการพูดคุยครั้งนั้นนะครับก็อาจจะเป็นเหตุผลครับที่ทำให้เคลย์ทอมสันนั้นเกิดอาการ May the force with you ทำจิตใจให้สงบ แล้วจงทำใจชอบทรายซะ และท่านจะชู้3แต้มได้แม่น นั่นแหละฮะพลังของอนาคินสกายวอล์กเกอร์ก็ได้เข้าสู่เคลย์ทอมสันแล้วก็ทำแต้มได้ดีเหมือนอย่างวันนี้นั่นเองครับ ก็ต้องรอดูนะว่านี่จะเป็นผลงานที่แบบว่าดีสุดโต่งแล้วก็กลับมาลงเหวสุดดิ่ง เหมือนอย่างที่เคยเป็นอีกหรือเปล่าสำหรับเคลย์ทอมสันนะครับ ทีนี้เรามาดูอัปเดตคนสำคัญของทีมโกลเด้นสเตทวอริเออร์อย่างสเตฟเคอร์รี่กันหน่อยดีกว่านะครับที่ล่าสุดนะครับถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยจะมีข่าวมาว่าเขาจะไม่สามารถลงเล่นในฤดูกาลปกติได้แล้วนะครับเพราะว่าดูจากอาการบาดเจ็บแล้วก็เวลาที่เหลือลงเล่นแล้วเนี่ยพักผ่อนไปเถอะพ่อเดี๋ยวรอเจอกันอีกทีหนึ่งในรอบเพย์ออฟแล้วสตีเฟนเคอร์รี่ครับพอรู้ว่าอุ้ย ไม่ต้องเล่นอีกแล้วเหรอป้า ตอนแรกเนี่ยแฟนๆโกลเด้นสเตทวอริเออร์ก็รู้สึกสงสารครับอุ้ยเคอร์รี่นานๆจะได้กลับลงมาเล่นกับเพื่อนแบบครบทีมนะแต่ว่าโอ้ยทำไมเล่นกับเพื่อนได้แป๊บเดียวแค่ 11 นาทีเนี่ยก็ออกซะแล้วอันนี้สำหรับคนไม่รู้นะคือก่อนหน้านี้นะเคลย์ทอมสันก็ไม่อยู่พัก 2 ฤดูกาลเดมอนกรีนก็มีอาการบาดเจ็บมันก็เลยทำให้มีสถิติบอกมานะครับว่าเป็นประมาณ 1,000 วันอ่ะพันกับอีกประมาณ 70 กว่าวันอ่ะที่ Big Three ครับของโกลเด้นสเตทวอริเออร์ไม่ได้ลงเล่นพร้อมกันแล้วทีนี้พอวันแรกที่ทั้ง 3 คนได้มีโอกาสมาเล่นพร้อมกัน Big Three อู้เล่นกับบอสตันเซลติกกันนะเล่นได้11 นาทีอีดอกเคอรี่เจ็บมาคัสสมาร์ท spear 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 ที่ท่อนขา นั่นแหละฮะก็ แฟนๆสงสารนะครับแต่ว่าตรงนี้ทางด้านของเคอรี่ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าอย่าไปด่ามาคัส สมาร์ทเลยนะครับเขาไม่ได้ตั้งใจครับผมรู้ดีว่าเขาเป็นคนอย่างไรแล้วก็สตีฟเคอร์ก็บอกว่าไม่นะเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเล่นสกปรกนะครับเพราะฉะนั้นแฟนๆอย่าด่าเขาเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวมาคัส สมาร์ทเองก็ออกมาพูดด้วยนะครับว่าสตีฟเคอร์น่ะตอนนั้นไม่ได้ด่าเขานะครับแล้วก็ยังมาบอกอีกนะครับว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้นายมาเข้าร่วมทีมเอาอีสัตว์อยู่ดี draft เข้าทีมซะอย่างนั้นสตีฟเคอร์ท่านต้องต่อต้านสิไม่ใช่มันมาเข้าร่วมกับเรานั่นแหละฮะแฟนๆ Golden State Warriors ในตอนนั้นที่ไปด่ามาคัส สมาร์ทได้เยอะเนี่ยก็เป็นหมากันเลยทีเดียวราวกับคนที่เชียร์คุณแม่ของแตงโมในตอนแรกนะฮะนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่มีประกาศแล้วนะครับว่าเคอรี่จะไม่ได้ลงเล่นในฤดูกาลปกติอีกตัวเคอรี่ก็เลยไปทำแบบว่าลันลากับคุณภรรยานะฮะด้วยการไปที่โรงเรียนประถมนะครับคือสนามเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเคอรี่กับภรรยาเนี่ยเคยไปสร้างไว้ปีที่แล้วครับแล้วตอนนี้ก็กลับมาดูนะว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีเอาหนังสือไปบริจาคเพิ่มนะครับอีก 50,000 เล่มเลยทีเดียวนะเห็นว่ามีหนังสือขายดีของคุณชอนบุรณะฮิรันด้วยนะครับรับรองว่าเด็กๆจะต้องมีไฟในการต่อสู้ในชีวิตอย่างแน่นอนเลย นอกจากนี้นะครับตัวเคอรี่ยังออกมาพูดแบบติดตลกด้วยนะครับว่าเขาก็ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายนะครับที่ได้ออกมาพักแบบนี้นะ อันนี้แกพูดแบบแซวๆแซวๆแกพูดแบบเล่นๆไปนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องเป็นห่วงพอเข้ารอบเพลย์ออฟเนี่ยตัวสตีฟเคอร์เปิดเผยว่าเดี๋ยวเคอรี่จะต้องกลับลงมาเล่นและเฉิดฉายฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนเพราะวันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เคอรี่เป็นแบบนี้นะครับเมื่อเราย้อนกลับไปในปี 2018 นะครับตอนนั้นเคอรี่ก็ประมาณนี้แหละครับแบบว่าโอ้เจ็บออดๆแอดๆนะไม่ได้ลงเล่นตอนที่เจอกับทีมซานอันโตนิโอสเปอร์ก็เจ็บไม่ได้ลงเล่นแต่ว่าทีม Golden State Warriors ก็ชนะไป 4-1 เกมแล้วทีนี้พอเข้ารอบ 2 ไปเจอกับนิวออร์ลีนส์เพลิแกนครับเคอรี่ก็กลับลงมาทั้งที่ไม่ได้เล่นเลยนะเจ็บไปพอสมควรนะกลับมาปุ๊บแน่อัดไป 28 แต้มยิง 3 แต้ม 5 ลูก แล้วก็อีกรอบหนึ่งในปี 2016 นะครับที่เคอรี่เนี่ยบาดเจ็บก่อนในรอบแรกของเพลย์ออฟนะครับในตอนนั้นจะเจอกับทางด้านของฮิวสตันร็อกเก็ตนะครับแล้วก็เจ็บไปพัก 2 เกม แล้วก็กลับมาก็เจ็บซ้ำอีกแต่ว่าเจ็บที่ข้อเท้านะครับแล้วก็พักต่ออีกประมาณ 4 เกมครับแล้วพอพักไป 4 เกมกลับมาเจอกับทีมพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์นะครับตอนแรกพอร์ตแลนด์ก็สาดีใจโอ้ยเคอรี่มันเพิ่งหายเจ็บมาเป็นไงล่ะอีสัตว์กด 40 แต้ม
Brings it across, pops it, yes.
เป็นไงล่ะอีสัตว์ก็แสดงให้เห็นเลยครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคอรี่ถึงแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บขนาดไหนก็ตามแต่ว่าพอกลับลงมาเล่นสนามเขาสามารถที่จะเรียกฟอร์มของตัวเองกลับคืนมาได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับและนี่คือสิ่งที่สตีฟเคอร์ค่อนข้างมั่นใจครับแล้วสตีฟเคอร์บอกว่าขอแค่ชู้ตลูกแรกลงเท่านั้นแหละนอกนั้นนะเดี๋ยวเคอรี่นะมันมาเอง แต่อย่างไรก็ตามนะทางด้านของสตีฟเคอร์ก็ออกมายอมรับนะครับว่าในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่โค้ชยากจังอ่ะโค้ชยากยากเลยในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแบบเพราะว่าเดี๋ยวก็มีคนเจ็บบ้างเดี๋ยวก็มีปัญหาเรื่องของโควิดบ้างอะไรเงี้ยครับมันเป็นอะไรที่เขาแบบไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยคาดคิดที่จะเจอมาก่อนเลยนะครับกับเรื่องปัญหาของการบาดเจ็บซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มีคอมเมนต์บ้างนะครับว่านี่แหละคือผลกรรมที่ก่อนหน้านี้ทีมวอริเออร์เนี่ยสามารถได้แชมป์ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ได้แชมป์เนี่ยมันมีแต่คนบาดเจ็บยังไงล่ะที่ได้แชมป์ครั้งแรกเนี่ยเพราะว่าไคลี่เออร์วิงเควินเลิฟบาดเจ็บยังไงล่ะตอนนี้พวกนายเป็นคนบาดเจ็บเองแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างอุ้ย
เว้ยพวกขี้จ๋าไม่มีทางหรอกต่อให้พวกมึงไม่เจ็บเนี่ยวันนี้ของกูเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะแพ้พวกมึงไปได้หรอกไม่เห็นละเคยที่ยิงสัตว์แต่ปั๊บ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 
เนี่ยเถียงกันเถียงกันคนซวยคือใครกูนี่อ่านข่าวแม่งโดนด่า อะไร
กินลูกชิ้น
เธอเรียกใครว่าอ้วน
อ้วนไหม
อะไรจังอะไรจังเลย
เดี๋ยวก็ทิ่มปากเห็นไหมนี่มันแหลม
เกือบแล้วทำไมเธอไม่เตือนฉันแต่แรกทำไมมันเปรี้ยวๆวะปอเปี๊ยะฉันจะโปรโมทแต่ยังไม่ทำใช่ไหม
อย่าง
ไม่เป็นไรงั้นรอคลิปหน้าคลิปหน้าได้อยู่เพราะว่าข่าวที่จะเชื่อมกับปอเปี๊ยะเนี่ยฉันก็ยังไม่ได้พูดพอดีแล้วคลิปมันก็ยาวแล้วด้วยน่าจะประมาณ 12-13 นาทีเอาเป็นว่าเราโปรโมทลูกชิ้นก่อนดีกว่านะแต่ลูกชิ้นมัน เป็นแฟรนไชส์นะไม่ใช่ของเราเนาะปอเปี๊ยะอร่อยจริงๆท่านผู้ชมถ้าสนใจเนี่ยไปติดต่อได้ที่เพจ NBA Time นะแต่ว่าเห็นตัวอย่างยังเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้นะอร่อยจริงถ้าไม่อร่อยนะผมยินดีคืนเงินเลยหรือไม่ก็ unsub ผมไม่ได้นี่มั่นใจจริงๆ unsub ไปเลยถ้าไม่อร่อยนะด่าผมเลยให้ว่าอร่อยไหมปอเปี๊ยะอร่อยไหมปอเปี๊ยะอร่อยไหม
อร่อย
มีคนคิดถึงกูจิตดีอ่ะทำไมลูกชิ้นมันเปรี้ยว
จริงไหม
จริงเธอวางยาใส่ฉันเหรอ
ไม่ต้องกินหรอกมันยังไม่เสียมันอาจจะแบบ
อ้าว
คายออกมา
ยังไม่หมดเลย
อ่ะกินอีก
บ้าสรุปเอาลูกชิ้นบูดมาให้ผมกิน